Ik weet niet, dan ben ik ook hier, nu ga ik ook verder rijden.
โอ้ย
Helemaal content.
สวัสดีค่ะ ขับรถผิดทาง Daar is dik ook toch?
Ja, dat is allemaal dicht.
Daar normaal die zij ook zie fietsen. Hoe mooi huizen daar. Verkeerd te kijken.
Oh.
Ook kan niet? Kan ook niet?
Nee, nu ga ik om. Te gek.
Verder dan. <laughs> Daar spoortrein. <laughs> ขับรถผิดทางค่ะ <laughs> ข้อยสิไปเบิ่งอันจักรยานที่จอดไว้อยู่สถานีรถไฟ แต่ว่าเพิ่นขับรถผิดทางมา บ้านทางนี้หลังใหญ่ๆ Mooie huizen hier toch? Allemaal groot huizen hier.
Fantastisch.
ทางนี้มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆ บ้านเขาสร้างใหม่หลังใหญ่ๆ เห็นหัวเห็นหางจั่งซั้น คือบ้านสองหลังติดกันเด้ เขาเอิ้นว่าบ้านแฝด คนละประมาณ 4 เมตรนี่ล่ะ 4 เมตร 5 เมตร ก็เลยได้ขับรถย้อนกลับออกมาหว่างเก่า ขับรถผิดทาง ขับรถผิดทางค่ะ เพิ่นเลี้ยวไวโพด เพิ่นพุ้น เพิ่นต้องไปเลี้ยวเลอต้นเนอะ อีกอันหนึ่ง เมื่อ นี่คือรถที่เรียนขับรถนะคะ สอนขับรถ สอบใบขับขี่นะ เนี่ย ผู้ใดสิสอบใบขับขี่ก็ต้องไปหาบริษัทที่เขาสอนขับรถ หมดเงินก็ประมาณ 5,000 6,000 6,000 ก็จักแล้วบ่แล้ว บางคนก็แล้ว บางคนก็บ่แล้ว บางคนก็เป็นหมื่น หมื่นยูโรพุ้นน่ะ 6,000 ยูโร นี่คือทางไปสถานีรถไฟนะ ข้อยสิไปเบิ่งจักรยานข้อยจอดไว้ 2 อาทิตย์แล้ว ข้อยบ่ได้ขี่มันเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้โหนรถไฟมา ขึ้นรถไฟมามื้ออื่น มาเบิ่งแหน่จักหน่อย บัดเทื่อรถยางแบน ถ้ายางแบนก็ ข้อยก็มีอีกจักรยานพับได้อีกคันหนึ่งอยู่บ้าน เดี๋ยวถ้าก็นั่นก็สิเอาคันนั้นมา พับขึ้นรถไฟมาโลด ถ้าคันนี้ยางแบน มาตรวจสุขภาพก่อนค่ะ บ้านหลังนี้สวย สวยบ่คะเนี่ย งามๆ สถานีรถไฟ วันนี้อากาศดี แดดดี เราก็ไปดูค่ะ ดาตุ โอ้ ฟิต โดน มื้อนี้เขาขายปลา รถขายปลา แต่ก็แพง จักรยานจอดกองกันจึ้มกึ้ม เจอกันใหม่นะคะ
Zal ik even vis halen?
Wat? Ja, ik ga vis halen. โอเค สามีข้อยไปซื้อปลาเพิ่นว่า แล้วก็ไปตรวจเบิ่งจักรยานข้อยก่อน นี่คือที่จอดจักรยาน ข้อยจอดไว้ 2 อาทิตย์แล้ว ข้อยมาเบิ่งก่อน 2 อาทิตย์แล้ว เป็นหยังบ่ ยางแบนบ่หั้นเด้ เพราะว่ามื้ออื่นข้อยสิขี่จักรยาน ใช้ได้อยู่ค่ะ เอ้า เอ้า หัวข้อย <laughs> มันตีหัวข้อย ยางไม่แบน ใช้ได้ค่ะ ยางยังแกนๆ อยู่ โอเค ใช้ได้ มื้ออื่นก็สิปั่นจักรยานเงินล้าน เบิ่งคนตีอันนี้ก็จนว่าพัง ตีจักรยานข้อย ผู้ใดมาเฮ็ดหยัง ผู้ใดเอาหยังมาใส่ นี่ไง เขาเอาหยังมาใส่รถข้อย จอดไว้โดนหลาย ขี้สนิมก็ขึ้น ใช้ได้อยู่ค่ะ เขาตีไฟรถข้อยจนพังมุ่นเบิด ตีก้นรถข้อย ใช้ได้ค่ะ พรุ่งนี้เราก็มาขี่ ล็อกไว้อย่างดี เอายางห่อไว้อย่างดี สามีข้อยไปซื้อปลา คันข้อยซื้อเพิ่นสิจ่มว่าแพง ลาวไปซื้อเอาเอง ซื้อรถ ข้อยซื้อก็จ่มว่าแพง ทั้งๆ ที่ข้อยเป็นคนจ่าย ให้ลาวไปซื้อเอา ถ่ายสถานีรถไฟแหน่จักหน่อย รถไฟเห็นบ่ หน้าจอ เบิ่ง อาร์เนม 16:20 ใบไม้โป่งเหรอ เป็นตาแซ่บเนาะนี่เนาะ โป่งขึ้นมาใหม่ๆ ข้อยว่ามันเป็นตาแซ่บ เอาไปผัดคือสิแซ่บอะเนาะ แต่ว่ามันก็กินบ่ได้ Huur en fiets อันนี้เขาไว้ให้คนเช่า คล้ายๆ แบบผู้ใดมีมอเตอร์ไซค์ มีอิหยังเช่า บ่ฮู้ว่าเดือนจักบาท เช่าแบบเนี้ย มันเป็นกล่องอะนะ เอาจักรยานหรือว่ามอเตอร์ไซค์เข้าไป เบิ่งก่อน เขาเช่าเดือนเท่าใด มันบ่บอกราคา โอ้ย ถ้าเกิดว่าเอามอเตอร์ไซค์มาใส่ มันก็สิขึ้นบ่ได้ เพราะว่ามันเป็นขาตั้งจั่งซั้น Kijk op fietsen stalling โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์ ให้โทรถามเขา เขาว่า มันเป็นจั่งซี้ แต่ว่าเวลายก มันสิได้ยกขึ้นจั่งซั้น ยกเอา อันนี้จอดฟรี ทางนี้จอดฟรี ทางนั้นก็แม่นจอด ลานจอดรถ แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าเสียเงินบ่ ลานจอดรถ รอพี่ฝรั่งซื้อปลา นี่ก็เป็นบริษัทโรงงานพลาสติก แต่ว่าอยู่ใกล้แหล่งชุมชนน่ะ ธรรมดา ถ้าเป็นโรงงานเป็นหยังมันบ่น่าสิมาไว้ใกล้ชุมชน แต่ก่อนนี่อาจสิเป็นแบบ ก็สิมีแต่เขา ก็สิมีแต่โรงงานน่ะ แต่ว่าบ้านคนมาทีหลัง บ้านคนมาสร้างทีหลัง สังเกตบ้านหลังนี้บ้านเก่า บ้านหลังนี้คือบ้านเก่า หนาว พอดีมีแดดตากแดด มีว่างให้นั่งตากแดด นั่งตากแดดจั่งซี้นะ มีแฮง คือบ่เห็นสาวอันนั้นมา มาไสล่ะ คือบ่เห็นลาว ลาวขี่จักรยานไปไส ถ้าลาวมาก็สิเอิ้นลาวไปนำอยู่ดอก แต่บ่ทันเห็นลาวมา ลาวไปปั่นจักรยานไปทางใด บ่ทันเห็นลาวมา ส่ำนี้เด้อ โอ้ มาแล้วนี่ รถไฟมาแล้ว ถ้ารถไฟอันนี้มาก็สิ อันหนึ่งก็สิมา เดี๋ยวข้อยไปนั่งถ่าอยู่เทิงรถเด้อ บายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ รถไฟมาแล้วก่อน พรุ่งนี้พุ้นละ ค่อยสิได้ขี่ มื้อนี้บ่ได้ขี่ดอก บายบาย